เอาละครับ วันนี้ก็สวัสดีเป็นแฟน MotoGP ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสนามปาติเมาฮะประเทศโปรตุเกสเนี่ยสนามสุดท้ายในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสนามที่ สิบสี่ นะฮะ ก็จะมีการซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองฮะส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ครับจะมีการแข่งขันสำหรับ MotoGP ครับตามเวลาประเทศไทยนะฮะก็สามทุ่มตรงนะฮะ ในสนามนี้ครับเรามาดูความทำความรู้จักเกี่ยวกับสนามนี้กันบ้างฮะ สนามนี้มีความยาวทั้งหมด สี่จุดหก กิโลเมตรครับ โค้งซ้าย หก โค้งขวา เก้า นะฮะ ทางตรงยาวสุดก็ เก้าร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับในสนามนี้ สำหรับแชมป์โลกเราไม่ต้องพูดถึงครับสนามนี้เรามาลุ้นรองแชมป์โลกกันระหว่างมอร์บิลี่กับอเล็กลินนะใครจะคว้ารองแชมป์โลกไปครองครับในสนามสุดท้ายใน ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมครับต้องการติดตามการซ้อมและการ qualify ครับก็สามารถดูได้ที่ช่อง บี ที Sport หรือว่า Fox ก็ได้นะครับจะมีการซ้อมตั้งแต่วัน ศุกร์ครับ เริ่มตั้งแต่ของ Moto ทรี ครับ ก็ตั้งแต่ สี่โมงเป็นต้นไปนะครับ สำหรับวันศุกร์จะมีการซ้อมครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอ่ะสำหรับ MotoGP เองก็สามทุ่ม สามทุ่มเลยฮะ ส่วนวันเสาร์ก็จะมีการซ้อมครั้งที่สามและครั้งที่สี่แล้วก็ qualify นะครับ เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะคว้าชัยชนะในสนามสุดท้ายปิดฉาก MotoGP สองพันยี่สิบ ฮะ สำหรับชอบใครเชียร์ใครก็เชิญรับชมได้ครับวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตแค่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีฮะ